นี่คงจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ ที่ฉันจะได้เล่น skin นี้นะ แม้ว่าเราจะไม่มีนายใน ไอ ดี ก็ตาม แต่เราจะจดจำนายตลอดไป ซาที่ไหนล่ะ รอบหน้ากูเติมแน่กลัวเอ้ย ล้มด้วยเหตุอันใดทำไมเราไม่เห็น เฮ้ย โอเคเขาแดดปรับปรับ ulti เรียบร้อย ยังไงยังเรียบร้อย ไอตัวเลือดน้อย เรียบร้อยครับน้องชาย เฮียฟิกตามงัดตีเรียบร้อย เฮ้ย กูไปแล้วครับ ผมเชื่อมั่นในทีม ผมเชื่อมั่นในทีม กูแต่ทีมกูแตก กูไปแล้วครับคนไทย ไอ้เหี้ย มึงหยุดกูได้เปล่าพวกมึงหยุดกูได้ไหม แค่นั้นแหละ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่หัวปอหล่อและเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะมาเล่น skin Nakroth เป็นคลิปสุดท้ายนะครับผมสำหรับ Dimension Breaker นะครับผมนะ ก็นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับ Dimension นะ อาจจะไม่ได้เห็น Dimension Breaker ในคลิปของผมอีกแล้ว หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่แน่ อาจจะยืม ไอ ดี คนอื่นมาเล่น <laughs> ยอกยอกยอกผมจะเล่น ไอ ดี ตัวเองนี่แหละ ไม่เล่น ไอ ดี คนอื่นหรอก ถ้า skin เขาไม่เท่เกินนะ ประมาณนะครับผม โอเค ก็ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรครับผมมาเล่นตาสุดท้ายของ Nakroth นะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหรอกแต่ว่าใครอยากรู้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นใจมากๆเลยสัตว์มาดิ come on baby เชี่ย ตอนนี้เจอเป็นทูเลน jungle นะ ตัว Nakroth เนี่ยถ้าถาม ถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแพ้ทูเลนเลยนะสำหรับผมผมคิดว่าตัว Nakroth เนี่ยแพ้ทูเลนแต่ว่า ถ้าคุณเล่นช่ำในระดับหนึ่ง แล้วเนี่ยทูเลนไม่ใช่ตัวละครที่น่ากลัวสำหรับ Nakroth เลย ก็ขึ้นอยู่กับว่า skill play ของทูเลนหรือตัวของคุณที่เล่น Nakroth เนี่ยจะมากกว่ากันนะ แต่เมื่อกี้กูโดนลาดแดงไอ้เหี้ยกูแค่ไม่พูดเฉยๆแหละ กูอธิบายให้คนดูฟังอยู่ ไอ้สลัด เจอกันครับน้องชาย เดี๋ยวพี่เอาน้องจริงแน่ ไอ้เหี้ย ฟาร์มก่อนนะครับผม คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบมากนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะ คลิปหลายๆคลิปผมก็คำหยาบเยอะเหมือนกันแหละ เรียบร้อยหนึ่งคิวไปแล้วตอนนี้ เปิดได้สวยครับผม ตามไม่ทันเหรอ เฮ้ย โอ้มันรู้ มันรู้ทัน มันรู้ทัน มันรู้ มันรู้ เฮ้ย เยน่ามา แย่แล้วไปแล้วเจอกัน แย่แล้ว เวเลส เรียบร้อย ผมไม่เอาแล้วตรงนั้นอะ โห ผมไปเอา dark ดีกว่าไหม เอา dark น่าจะคุ้มกว่าปะ รู้สึกว่าไม่น่าจะได้มังกร โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอาฟ้าเสร็จแล้วน่าจะต้องเอา dark ปะ มังกรไม่น่าจะได้ อืมนั่นไงตามคาดนะผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามแม่งโซนเยอะกว่านั่นเองนะ เออแต่ได้คิวลงเพราะอยู่ เอาเรื่องเรียบร้อยได้คิว เยน่าด้วยแล้วเราก็ได้ดาเงน้องชาย เอาเรื่องจัดครับผม ฟาร์มไปก่อนนะใจเย็นๆเราโอ้ยโอ้โหเจ็บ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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นคนไทยค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกัน เฮียแรงเกินไปหรือเปล่า ใจแรงกับเราทำไมอ่ะเราอุตส่าห์แบบตั้งใจเล่นดีๆอ่ะเธอจะมาแรงกับเราทำไมอ่ะ แย่ละ ร่างโดนนะผม
モンスターも片付けられない。
ใจเย็นนะเราขอ ฟาร์มก่อนนะจ๊ะ ยังไงคนไทยโดนกูไอ้เหี้ยมึงโดนเบียร์คุชิกิคุชิกิเบียร์คุโอ้ย เบียร์คุยะกูทำเหี้ยอะไรวะ <laughs> กูเห็นแดดข้ามไปนู่นเลย เหี้ย flicker ได้ปะน่ะเมื่อกี้ เหมือนกูเห็นนะ เบียร์คุยะกูเฮ้ยเอ้ยหลบทันหลบทันหลบทันน้องชาย ที่หลบทันไงประเด็นอะ น้องชายไม่ทันพี่หรอก รอดปะเนี่ยมันอะ มันรอดแน่เลยนั่นไง damage เวเลสไม่พอนะ เดี๋ยวเป็นไร ค่อยๆใจเย็นนะผมค่อยๆฟาร์มไป ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกเฮ้ย
このエリアは俺が
อุ้ยบังสวยบังสวยอาบังอาบังแล้วอะ เอ้ยอาบังเชี่ยเกือบตายกู เฮ้ยสวย สวยจัด รอดปะอุ้ยถ้ารอดโอ้โหรอดว่ะ รอดว่ะน้องชายคุชิกิเบียคุยะปิงด้วยโอ้โหปาดสองสยองขวัญนะครับน้องชายสวยจัด หืมสมแล้วที่เป็น เบียคุยะไอ้เชี่ยปาดที่โอ้ยปิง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเราคุยกันได้เราคุยกันได้
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
นั่นจะได้บนแล้วนะ เย้ ตีบนไปเลยครับผม ชิวชิว อืมป้อมแรกมาแล้วป้อมแรกมาแล้วครับน้องชาย บอกเลยว่าเป็นโอ้ยเป็นปิง เป็นการเปิดประเดิมที่ดีนะ ฟาร์มต่อไปครับผม เลนกลางว่ายังไงเลนโอ้ยเลนกลางปิงเลนกลางปิงเลนกลางปิงมาดิ
余裕だ。
เรียบร้อยยกสูงมากไม่ได้ลง ไม่ได้เดินบอกเลย บอกเลยว่าทรงนี้ไม้ได้เดิน ล่างว่ายังไงครับ เบี้ยวคุยะ
弱者が次元の力を
เห็นช็อตเมื่อกี้แล้วกูท้ออ่ะ ตายกึกซี่ผมไปไม่ทันว่ะ sorry เลย เบียร์คุยะกูปาดลมครับน้อง เชี่ย เอาเบียร์คุยะกูล้ม ล้มด้วยเหตุอันใดทำไมเราไม่เห็นเฮ้ย โอเคเขาแดดปรับปรับอันติเรียบร้อยไปแล้วเจอกัน เจอกันบอฟ้าของพี่ เอ้ย ลงมันมา เฮ้ย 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 ยังไง ยังไง ปาดหนึ่งที ยังไง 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 ปาดหนึ่งทีแล้วแดดออกไง ยังไง ยังไง ได้พี่เป้า เอาพี่เป้า น้องชาย งัดไปหนึ่งทีเรียบร้อย กูรอดไง แต่บนน่าจะแตกปะ เรารอ skill หนึ่งก่อน โอเค คลิกซี่กันได้ครับผม สวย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  นี่เรากลับฟาร์มก่อนเลย ล่างไว้ยังไง โอ้โห ล่างแรกว่ะ ล่างแรก ล่างแรก ถ้าล่างสองจะเป็น true form ไอ้เหี้ยมุกเหี้ยเลยเนี่ย ฟาร์มก่อนนะผม เราไม่มีเงินเราแบกไม่ได้นะ เราเล่น Nakroth อะเราต้องพยายามแบบ หาเงินนะผม ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องหาเงินนะ โห กูก็ dash แบบ dash วง dash ว่าว ไม่กอด ไม่รู้ไงว่าวอร์ดมันอยู่ตรงไหน แต่รู้รู้ว่าอยู่ในพุ่มอะแต่ไม่รู้ว่าอยู่มุมนั่นไง เฮ้ย มันซูมอยู่ มันซูมอยู่ อยู่อยู่ล่าง ทุเล่นยังไงน้องชาย ปาดไปหนึ่งที เรียบร้อยป่ะน่ะ ไปถึงเวเลสกูอะเรียบร้อย ยัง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 อย่าเพิ่งใจเสีย แล้วบนกูว่ายังไง บนกู เออ ไฮเตะได้แพ้นะ บอกเลย โคตรกระจอกงอกง่อย แต่ถ้าโดน stack ก็คนคนละเรื่องนะ ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
力にふさわしい。
จะเปลี่ยนบททันที แต่มันนี่วอร์ดอะตรงนั้นน่ะ มันไปไม่ได้วะ เจนครับคนไทย ขอฟาร์มก่อนนะจ๊ะ มาเพื่อฟาร์ม มาเพื่อฟาร์ม ไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละ มาเพื่อฟาร์ม เอ้ย กระสุนผ่านหัวไปชิว ไปชิวไปชิวด้วยนะ ไปฟิวหนึ่ง ไปฟิวหนึ่งด้วยนะ ที่อะไรเนี่ย กูมั่วละ
あの女二人
ยังไงยังเรียบร้อย อื้อหือมันชิวจริงๆเลย ตอนนี้ เกมแบบเกมเรานำมากเลยนะ บอกเลย นำมากหรือเปล่าวะ ป้อมกลางเรายังไม่ได้ของเขาเลยอะนำมากปะวะกูว่าเกมทรงๆแหละประเด็นอะ เขาเห็นเหรอ มีวอร์ดน่าจะได้กลางแล้วนะ สวยแบบนี้ทรงดีทรงดี ทรงยังแบดแซดยังบ่อย แน่หลบลิขสิทธิ์ไอ้น้องกูหลบหลบมึงด้วยกูหลบมึงด้วยไปดิ หลบหมดไม่สนลูกใครได้กลางอีกป้อม เรียบร้อยถึงแหลกไปเด้ถึงแหลกไปเด้ งี้เทคป่าเทคป่าเลยงี้ไม่ให้ ไม่หมายถึงไม่ให้ไม่ให้มันแต่ให้ไฮยาเตะ เพื่อนบวกกันเราฟาร์มครับผม ไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละ แต่กูว่าต้องสนแล้วแหละ ทุเรนมันจะตายอ่ะ อ้าวเรียบร้อยสิคนไทยเรียบร้อยครับน้องชาย เรียบร้อย มึงโดนพวกกูแล้วโซด สี่คิวในเกมที่แบบ โคตรทรง ทรงอย่างแบดกูเล่นอีกแล้ว สวยน้องชาย ตีป้อมได้ปะวะ ตี ไม่ได้วะ มันอันติเนี่ยมันแล้วมันอันติยัดคีปอะ ทำอะไรไม่ได้วะ ใจเย็นใจเย็น แล้วกลับไป
次元モンスターと
หาอะไรทำก่อน
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
เราต้องหาอะไรทำนะช่วงเนี้ย คือไม่มีอะไรทำเลยขี้ป่าก็โล่งโจ้ง
まだわ
กูไม่ได้ทำเฮียอะไรละ ยังไงคนไทยโดนยกไปหนึ่งโดนยกไปหนึ่งยังไง เอาแดงก่อนไม่สนใจอะไรทั้งนั้น กูจะได้เล่นไหมเนี่ย โอ้โดนยิงว่ะ เหมือนผมมาแล้วผมจะไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยใจเย็นนะโอ้โหแย่ละ โดนดักเงาอ่ะโดนซูมดักเงาเมื่อกี้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว กูว่าไม่น่าเกือบนะเหมือนจะเหมือนจะ เหมือนจะเสียๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เหมือนจะทรงเสียๆยังไงไม่รู้
みなぎって
ต้องมาดิ มันต้องมา คีบล่างมาอย่างเงี้ย
弱者が次元の力をコントロールするなんて
มันต้องมีตัวมาสักตัวแหละ เพราะฉะนั้น
そもそも無理。
ไอตัวเลือดน้อยเรียบร้อยครับน้องชาย เฮียฟิกตามงัดตีเรียบร้อยเฮ้ยกูไปแล้วครับคนไทยเฮียกูรอดแล้วซอด มึงแย่ละ เจน่าอยู่บนแฮะ โอเคตอดฟิกเกอร์ไปรอ dark ครับผม รอ dark ให้เพื่อนก่อน ไหนๆก็เราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว keep score เลยตอนเนี้ย <laughs> หยอกหยอกหยอกใจเย็นใจเย็นไม่ได้ keep score เราพยายาม save ให้ถึงที่สุดเพื่อที่จะแบบ
にふさわしい。
เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้เพื่อน นะจ๊ะ พยายามไม่ตายมั่วซั่วเพราะว่าถ้าผมตายเนี่ยอาจจะแพ้ไปเลยก็ได้นะ ผมพยายามจะไม่ตายเพื่อที่แบบ เราจะยังเป็นผู้ผู้เหลือรอด ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้เล่น รอดปะน่ะ คู่เหลือรอดโอ้โหโดนยิงไปหนึ่งที เหมือนผมจะเล่นกับพวกเขาไม่ได้เลยว่ะ
二人は
ตัวมันแรงๆทั้งนั้นเลยตั้งแต่ทุลินแล้วอะ
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ถ้าผมโดนเยน่าผมก็ตายนั่นแหละ ผมพยายามแบบ safe ที่สุดพยายามแยก พยายามทำที่สุดแล้ว ดูซิว่ามันจะไหวหรือเปล่า
アレス。
โอ้โหมีวอร์ดตรงนี้ ยังไงมันก็เห็นอะ
次元モンスターと
เพราะงั้นเราเคลียร์เลยครับผม
俺たちの次元の力の源は
ดักไม่ได้นะ
同じなんだ。まだわからないのか。
เขากันสองตัวถ้าเขากันหนึ่งตัวผมเล่นกับเขาได้นะเขากันสอง เพราะงั้นเราเล่นกับเขาไม่ได้ โอเค อุ้ยแดดติดสวยครับน้อง
どこもかしこも次元のアレス。
เหมือนเพื่อนจะเล่นว่ะ
アレス。
โอ้โหแย่แล้วมูลาดกูโดน ใครจะโดนลายต่อไป เฮ้ยเจ็บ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 อย่างนี้ผมเข้า ปากเรียบร้อย
アレス。みんな感じ
แดดออกแล้วก็ตีหนึ่งทีหุย
すべてを凌駕した。
หุยถ้าติดขี้แรงกว่านี้นะ
俺の圧倒的な力を。
ถ้าติดขี้แรงกว่านี้นะตายไปเลยแหละ เฮ้ย เกือบละ เกือบละกูกลัวเกือบไม่รอดละ เจอกันครับน้องชาย ดาร์กเกิดแล้วดาร์กเกิดแล้วดาร์กเกิดแล้วครับคนไทย ต้องมาแล้วไหม ไม่ได้วะ ต้องเอาตัวนี้ก่อนอะ โอ้โหมันแดดไปโคตรไกลเฮ้ย
余裕。
โอ้โหกูโยนกูโยนกลายเป็นกู โอ้โหกูแดดมาโดนอันตีลัมเบอร์โอ้โหตายแล้วคนไทยเอาไง เรียบร้อย จังหวะนี้ยังไงวะ จังหวะนี้ยังไงดีวะ คิดหนักว่ะเดี๋ยวจะเปิดเลยเดีย ว่าเปิดเลยก็ได้มั้ง ว่าเปิดเลยก็ได้ ความเสี่ยงความเสี่ยงพลิกวิกฤตให้เป็นความเสี่ยง พลิกโอกาสให้เป็นความเสี่ยงวันตีเลยอย่างเงี้ยเรียบร้อยได้วะ ได้วะเขาไม่กล้าเล่นเขาไม่กล้าเล่นเขาไม่กล้าเล่นยังไง อุ้ยแข็ง โอ้โหกูโดนเยน่า โอ้โหกูปาดไม่ถึงเออกูตายไอ้เหี้ยเพื่อนกู ในยังไง ทุเรนอยู่อ่ะ
弱者が次元の力
แย่ละทีมกำลังย่ำแย่
するの。
อ้าวเรียบร้อยสิครับ แย่แล้วพวกมึงอ่ะ แย่แล้วพวกมึงอ่ะอุ้ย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 ไปแล้วเจอกัน กลับบ้านแล้วกูไม่อยู่แล้ว เชี่ย แม่งมันเอาหนักเกินว่ะคนไทย เชี่ยพอมัน late game แล้วผมสู้ยากจัดเลยว่ะ อย่างนี้มันต้องปฏิบัติการ
次元の力
ให้เพื่อนเล่น แล้วกูก็แอบแซบ จะได้หรือเปล่าวะ เชื่อผม ถ้าไม่ได้ก็ขอแค่แบบว่า ดึงฝั่งตรงข้ามมาสักตัวสองตัวเงี้ย ให้เขามาเล่นกับผม แต่ผมก็อยากไปเล่นกับเพื่อนว่ะ
女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられない。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คีย์บนค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะเดี๋ยวผมไปทำบนดีกว่า ปล่อยให้เพื่อนเขาเล่นไปยังไงถ้าฝั่งตรงข้ามอยากจะกลับมาเขาก็ต้องกลับมาตัวสองตัวแหละ เพื่อแบบสู้กับผม ตัวเดียวไม่น่าไหว
これから
นะ
このエリアは俺が。
อวยตัวเองด้วย มาแล้วบนคีย์บนคีย์บนสวยจัด เหมือนฝั่งตรงข้ามจะเล่นเลยแฮะ ดูทรงจะเล่นโอ้ตายว่ะ แย่ละ แย่ละ แย่ละแต่ไม่เป็นไร ผมเชื่อมั่นในทีม
の力をコントロール。
ผมเชื่อมั่นในทีม อู้แต่ทีมกูแตกกูไปแล้วครับคนไทยไอ้เหี้ยมึงหยุดกูได้เปล่าพวกมึงหยุดกูได้ไหมแค่นั้นแหละกูตีกูตีกูตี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 เรียบร้อยเหี้ย เชี่ยเจอช็อตวัดใจกูไปดิประเด็นน่ะตีแต่ป้อมกูไม่สนเหี้ยอะไรทั้งนั้นแหละเชี่ย เขาเรียกว่า ชัยชนะอยู่ในกำมือตั้งแต่กูถึงป้อมมึงแล้วครับน้อง เฮียเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าปล่อยป้อมให้กับนาคอนะจ๊ะ <laughs> เชี่ยววนอยู่สิบสามดาวได้เลยไม่ไปไหนละ ก็ตานี้ก็ ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะหู เอ็ม วี พี ซะด้วย แล้วถ้าไม่ใครแต่ว่าด่าไอ้เหี้ยลิ้นพัน ถ้าผมไม่แบกแล้วใครจะแบกก็อยากจะรู้เหมือนกัน อืม เอ็ม วี พี ครับผม จังหวะนี้
相手になら
อืมแอคเป็นหนึ่งที อืม เอาเรื่อง หมดคำจะพูดจริงๆว่ะ แม่ง skin แม่งหล่อเท่เกิน ก็ตานี้ kill ไปแปดตายสอง assist สามนะครับผม เอ็ม วี พี สิบ สิบก็เฮียละ เก้าจุดหนึ่งเชี่ยกูดูของใครเนี่ย item ก็ประมาณนี้ครับผม damage ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะ เพราะว่าแยกค่อนข้างที่จะบ่อยนั่นเองนะครับผมนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นใจมากเลยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้วมาให้ดูว่า อ่า มาให้ดูตาสุดท้าย Nakroth Dimension Breaker ของผมเฉยๆนะ โอเคเอาผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ bye bye ครับผม